วิ่งผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตร ชั้นป หนึ่ง หญิง ครับได้ยินสัญญาณเข้าที่นั่งลงนะครับระวังยกก้นขึ้นเสียงปืนดังให้รีบวิ่งไปทันทีนะครับ ไม้สองมาส่งไม้สามที่หน้าประลัมพิธีนี่นะครับไม้สามรับไม้แล้วอย่าลืมนะครับตัดช่องวิ่งได้เลยนะครับ สีแดงรับแล้วตัดช่องวิ่งได้เลยไปวิ่งโล่หนึ่งได้เลยนะครับโล่ในสุดได้เลยนะครับ ไปวิ่งโล่ในสุดได้เลยนะครับอ้าวตอนนี้หายหมดแล้ว รับไม้แล้ววิ่งช่องวิ่งที่หนึ่งนะครับ ไม้หนึ่งถอยออกมาเลยลูกเดี๋ยวไม้สี่จะเข้าเส้นชัยไม้หนึ่งถอยเลยครับไม้หนึ่งถอยไปด้านในเลยครับ ไปหลังกรรมการหลังล่มเลยครับไม้หนึ่งที่ส่งไม้แล้วไปด้านในเลยครับ ครับไม้ไม้ที่สี่วิ่งมาแล้วนะครับนำโดยสีแดง ตามด้วยสีเขียวสีม่วงสีขาวสีน้ำสีฟ้าและสีเหลืองนะครับ สีแดงสีม่วงและสีเขียวอย่างไม่เป็นทางการนะครับ ครับ